ในการเขียน VBA นะครับเราสามารถที่จะทำการสร้างชนิดของข้อมูลนะครับขึ้นมาใหม่เพื่อใช้งานเองได้นะครับซึ่งจะถูกเรียกว่า User Defined Data Type นะครับซึ่ง User Defined Data Type นะครับเราสามารถที่จะ ทำการสร้าง Data Type ขึ้นมาใหม่ให้ประกอบไปด้วยนะครับชนิดของ Data Type นะครับหลายๆตัวนะครับเป็นกลุ่มของ Data Type ในการเก็บข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับผมได้ทำการสร้างนะครับโมดูลขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า User Defined Data Type นะครับให้เป็น Object Module นะครับซึ่งก็จะถูกเรียกใช้งานได้นะครับในทุกๆส่วนนะครับของการเขียนVBA นะครับบน Microsoft Access นะครับในลักษณะแบบนี้ ผมคลิกดีไซน์ลงไปนะครับเพื่อให้ดูรายละเอียดของการสร้าง User Defined Data Type นะครับในโมดูลนี้นะครับผมคลิกดีไซน์ นะครับรูปแบบของการสร้าง User Defined Data Type นะครับเราจะขึ้นต้นด้วยคำสั่ง type นะครับแล้วก็จบการสร้างนะครับ Data Type ตัวนั้นนะครับด้วย end type ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เราขึ้นต้นด้วย type นะครับคำสั่ง type แล้วก็ตามด้วยชื่อของ User Defined Data Type ที่เราทำการสร้างขึ้น ในที่นี้นะครับผมตั้งชื่อว่า person นะครับ ผมต้องการนะครับสร้าง Data Type ขึ้นมาใหม่นะครับชื่อว่า person ในการเก็บข้อมูลรายละเอียดของคนนะครับหรือของพนักงานนั่นเองนะครับโดยให้ประกอบไปด้วยนะครับ กลุ่มของ Data Type นะครับ3ตัว ตัวแรกให้ชื่อว่าเป็น str name นะครับให้เป็นชนิดของข้อมูลแบบ string นะครับ fix ไว้จำนวนที่ 20 character นะครับอันที่2นะครับ cur salary นะครับให้เป็นข้อมูลแบบ currency นะครับในการเก็บเงินเดือนของคนนั่นเองนะครับถัดไปนะครับตั้งชื่อว่า dat start work นะครับให้เป็นข้อมูลแบบ date หรือวันที่นะครับเพื่อที่จะทำการเก็บข้อมูลวันที่เริ่มงานนะครับ ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับหรืออีกทีหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นนะครับในการสร้าง user defined data type นะครับอย่างเช่นถ้าเราจะทำการ ดึงข้อมูลนะครับจากตารางหรือจากฐานข้อมูลของเราขึ้นมานะครับบน VBA นะครับแล้วก็ถึงจะเขียนโปรแกรมในการคำนวณนะครับด้วยตัวเองนะครับด้วยภาษา Visual Basic นะครับเราก็สามารถทำ ใช้ได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำการสร้างนะครับ User Defined Data Type ในการเก็บข้อมูลในแต่ละ Record ได้ ผมตั้งนะครับ Data Type ชื่อว่า Person Record นะครับด้านในผมก็ทำการให้เก็บข้อมูลในแต่ละ field นะครับถ้าเรา เข้าใจเรื่องของตารางนะครับเราจะเข้าใจว่าใน1 Record นะครับจะประกอบด้วย field อยู่หลายตัว แล้วก็แต่ละ field นะครับอาจจะมีชนิดของข้อมูลที่แตกต่างกันได้นะครับอย่างเช่น ใน person record นะครับให้ประกอบไปด้วย field ที่ 1 เก็บข้อมูลแบบ string นะครับ20 field ที่ 2 ให้เก็บข้อมูลแบบ currency field ที่ 3 ให้เก็บข้อมูลแบบ date นะครับซึ่งชนิดของข้อมูลตรงนี้นะครับก็ให้ match กับ โครงสร้างของตารางนะครับในแต่ละ field นั้นๆ ที่เราจะทำการเก็บข้อมูลนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างนะครับ Data Type ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันบ้าง นะครับ ผมขอทำการปิดนะครับ Object Module ตัวนี้ไป ผมคลิกแท็บมาที่ Form นะครับ ผมขอทำการเปิดฟอร์ม User Data Type ขึ้นมา ผมคลิก Design ลงไป นะครับ ด้านในผมก็ให้มีปุ่มนะครับ Command ในการ run นะครับตัวโปรแกรมนะครับ1ปุ่มนะครับ เรามาดูนะครับการเขียนโปรแกรม ผมคลิกขวานะครับ Object Run Command เปิด Property Window ขึ้นมานะครับ เลือกแท็บมาที่ Event นะครับ เลือกเหตุการณ์ on click นะครับ เข้าสู่ Code Builder หรือว่า Visual Basic Editor นะครับ โดยการกดปุ่ม Control ด้านหลังนะครับ ในบรรทัดนะครับ on click ที่นี่ นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับของการเขียนโปรแกรมนะครับในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ผมขอทำการย่อขนาด นะครับ ในโปรแกรมย่อยนะครับ run click ของเรานะครับ อันที่ 1 ผมได้ทำการสร้างตัวแปรขึ้นนะครับ int x ให้เป็นตัวแปรแบบ integer นะครับ ซึ่งตัวแปรตัวนี้นะครับผมสร้างขึ้นเพื่อที่ใช้ใน loop for นั่นเองนะครับ เราจะมี for int x เท่ากับ0ถึง2เห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็สร้างตัวแปรตัวนี้ขึ้นมา ถัดไปนะครับตัวแปรตัวที่2นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ps programmer นะครับ ผมตั้งใจจะให้ ตัวแปรตัวนี้เก็บข้อมูลนะครับรายละเอียดของโปรแกรมเมอร์ของเรานะครับ ซึ่งมีอยู่ท่านเดียว นะครับ ผมก็ให้เป็นข้อมูลแบบ person นะครับ ซึ่ง data type person ตัวนี้เป็น user defined data type ที่เราทำการสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ที่เราได้ทำการ สร้างขึ้นผ่านมาแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ ผมมีผู้จัดการอยู่ 3 คน ผมก็ทำการสร้างนะครับเป็น array ขึ้นมาเลยนะครับ โดยให้นะครับค่าของ array เป็น2นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย 3 element ก็คือ 0 1 กับ2นะครับ สามารถเก็บข้อมูลของผู้จัดการได้ 3 คนนะครับ ให้เป็นข้อมูลแบบ persons นะครับ ซึ่งก็ จะสามารถทำการเก็บรายละเอียดนะครับ ในแต่ละส่วนได้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อย่างเช่นเราดูคนแรกนะครับ PS Programmer นะครับ เราสามารถที่จะทำการเก็บข้อมูลนะครับ ได้ถึง 3 Data Type นะครับ อย่างเช่นผมใส่ PS Programmer แล้วก็ใส่จุด แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับของตัวแปรนะครับใน Data Type นั้นนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ ผมลองดูนะครับ ผมลองเขียนดูใหม่แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมใส่ PS นะครับ พิมพ์ Programmer ลงไป นะครับ ตรงนี้ก็คือชื่อของตัวแปรที่เราสร้างขึ้นนั่นเอง นะครับ เราใส่จุดลงไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็น user defined data type นะครับ ที่ชื่อว่า person ใส่จุดลงไปนะครับ ตรงนี้จะแสดงรายละเอียดของกลุ่มของ data type นะครับ ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นบน data type person นั่นเองนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวที่เราให้เราสามารถทำการเก็บตัวแปรได้นะครับ อันแรกผมเก็บเป็น str name นะครับ ผมดับเบิลคลิกลงไป นะครับ เท่ากับ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ เป็น string นะครับ ใส่โจ นะครับ ลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกัน เราจะเห็นนี่นะครับว่าตัวแปรตัวเดียวที่เราทำการสร้างขึ้น สามารถทำการเก็บข้อมูลได้นะครับ ถึง 3 กลุ่ม 3 ชุดทีเดียวนะครับ ชุดแรกจุด str name นะครับ ใส่โจ อันที่ 2 จุด cur salary นะครับ ใส่เงินเดือนลงไป นะครับ อันที่ 3 ใส่จุด date นะครับ dat start work นะครับ ใส่ข้อมูลแบบวันที่ นะครับ ซึ่งในวันที่ผมก็ใส่อยู่ในเครื่องหมาย sharp นะครับ แสดงว่าข้อมูลทางด้านในเป็นวันที่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเดือนวันแล้วก็ปีนะครับตามลำดับ นะครับ ในลักษณะแบบนี้ทำให้เราสามารถทำการมีตัวแปรนะครับ ขึ้นใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูแบบ array นะครับที่มีความซับซ้อนมากขึ้นบ้างนะครับ เรามี manager อยู่ 3 คนนะครับ เราก็สร้าง PS Manager ขึ้นนะครับ ให้เป็น array นะครับ ให้มีค่า 3 element นะครับ อันแรกนะครับ PS Manager element ตัวแรกก็คือ 0 นะครับ สามารถทำการเก็บรายละเอียดได้นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ จุด str name ใส่จิม จุด cur salary ใส่เงินเดือนลงไป 30,000 จุด date start work นะครับ ใส่วันที่การเริ่มงานลงไปนะครับสำหรับ manager ที่ชื่อว่าจิมนะครับ ถัดไปนะครับ array นะครับ ตัวที่2นะครับ ใส่วงเล็บ 1 เข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะเก็บข้อมูลนะครับ ได้เป็นชุดเช่นเดียวกัน ใส่จุด str name ชื่อ จอห์นนะครับ ใส่จุด salary 20,000 ใส่จุด start work นะครับ วันที่ เดือน 4 วันที่ 25 นะครับ ปี 2001 นะครับ คนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น array element นะครับ 2 ตัวเลขก็คือ 2 นะครับ ใส่จุดนะครับ str name ชื่อว่า James นะครับ จุด cur salary 40,000 จุด date start work นะครับ เดือน 9 วันที่ 30 ปี 2000 นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งผมก็มี loop for นะครับในการ debug print ออกไปนะครับ โดยให้ตัวแปร x เท่ากับ0ถึง2ก็คือวน 3 รอบ 0 1 แล้วก็2นะครับ แล้วก็ debug print นะครับ ค่าต่างๆออกมานะครับ ค่าของ array นะครับ ซึ่งเราสามารถทำการ print ออกมาได้ 3 ค่าทีเดียวนะครับ ตั้งแต่จุด name จุด salary แล้วก็จุด start work นะครับ ออกมาได้ เพื่อความเข้าใจนะครับ เราลอง debug ตัวโปรแกรมดูนะครับ ผมคลิกที่โมดูลของเราเลือก step into นะครับ เลือกลงไปนะครับ คลิกมาที่ ฟอร์มนะครับของเราเลือก ทำการ run ฟอร์มเราขึ้นมานะครับคลิก run นะครับในการเข้าสู่คำสั่งนะครับในโมดูลของเรา นะครับตรงนี้จะเกิด compile error นะครับบอกว่า sub or function not defined นะครับคลิกโอเคลงไป โอเค ตรงนี้เราพิมพ์ผิดเห็นไหมครับ เรามีใช้ ps employee นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เราไม่มีการตั้งนะครับตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า ps employee นะครับ ผมขอ stop ไปก่อนนะครับทำการแก้ไข นะครับ ต้องเป็น manager นะครับ ผม copy ลงมานะครับ แล้วก็ paste นะครับเข้าไปนะครับ ตรงนี้ด้วย นะครับ คลิกขวาแล้วก็ทำการ paste นะครับ manager ลงมานะครับทำการรันใหม่อีกครั้งนะครับ ผมเลือก step into นะครับ คลิกมาที่ form นะครับ เลือก run นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่า error อีกเช่นเดียวกันนะครับ บอกว่ามีส่วนบางส่วนของ sub นะครับ function error นะครับ เราเข้ามาดูใหม่ โอเค ดูเหมือนว่านะครับ เรามีผิดตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับว่ามี e ตรงนี้เกินมานะครับ ผมขอทำการลบไปนะครับ ตรวจสอบโปรแกรมเรานิดนึงนะครับ โอเค ถูกต้องแล้ว นะครับ คราวนี้นะครับทำการรันใหม่ ผมเลือก step into ลงไปนะครับ คลิกมาที่ฟอร์มนะครับ เลือกคำสั่ง run นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำงานละนะครับ หลังจากที่ compile นะครับคำสั่งต่างๆบนโมดูลของเราผ่านนะครับ ก็กระโดดเข้าที่ในส่วนบน ผมกด F8 นะครับ เราเข้ามาดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างตัวแปรขึ้นใช้งานนะครับ ในลักษณะต่างๆแล้วนะครับ เราก็มาดูคำสั่งแรกนะครับ เราก็จะสามารถเก็บค่านะครับเข้าไปที่ PS Programmer ได้นะครับ ที่ str name นะครับเก็บโจนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ 10,000 เข้าไปที่โปรแกรมเมอร์นะครับจุด salary นะครับจุด date start work นะครับโปรแกรมก็จะให้ค่านะครับต่างๆนะครับผ่านมา ตรงนี้ก็จะเป็น array นะครับที่0นะครับจุด name นะครับ จุด salary แล้วก็จุด start work นะครับเข้ามานะครับ manager คนที่2นะครับใส่รายละเอียดเข้าไป manager คนที่3นะครับใส่ชื่อเจมนะครับใส่เงินเดือน 40,000 แล้วก็ใส่วันที่ทำงานเดือน 9 วันที่ 30 ปี 2000 นะครับหลังจากนั้นก็ debug print นะครับแต่ก่อนอื่นขอทำการเปิด debug window ขึ้นมาก่อนนะครับ คราวนี้นะครับเราก็ลองดูนะครับผมกดเข้าไปนะครับเราก็สามารถทำการ debug print นะครับโดยใช้ loop for ในการวนได้นะครับตรงนี้ก็จะแสดงรายละเอียดเห็นไหมครับจิมนะครับเงินเดือน 30,000 นะครับวันที่ 20 เดือน 5 ปี 2000 นะครับแล้วก็วน นะครับแล้วก็วนนะครับเป็นคนที่2นะครับก็คือจอห์นนะครับคนที่3ก็คือเจมส์นะครับจะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะทำงานนะครับเขียนโปรแกรมในลักษณะนี้ได้นะครับซึ่งจะทำให้นะครับการสร้างตัวแปรของเราลดน้อยลงนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเรามีการ ใช้นะครับตัวแปร ถึงนะครับ9ตัวนะครับ ในการใช้งานเลยทีเดียวนะครับแต่ในการตั้งนะครับตัวแปรตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะตั้งจำนวนน้อยได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของการสร้าง User Defined Function นะครับขึ้นมาใช้งานเองนะครับในโปรแกรมของเรา